เลยแต่ก็ยังดีที่ยังได้กินเต็มมากดครึ่งหลังอีก2ลูกก็ถือว่าโอเคอาร์เซนอลบอลไม่มีทรงอ่ะ
จงทำลายเป้าหมายภายในเวลาที่กำหนด
3 นัดอยู่ท้ายตารางอ่ะเสียกี่ลูกวะเนี่ยฮะ 3-0 ใช่ไหม 3-0 2-0 แล้วก็ 5-0 โหเสีย10ลูกแล้วอ่ะได้0อ่ะ
Fire in the hole! Enemy down.
ไหนเนี่ยเกิดเหรอ
Fire in the hole!
นี่หาย อยู่ นี่อยู่
Fire in the hole!
ติดตั้งระเบิดเวลาเรียบร้อยแล้ว ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
นำได้2 นาที สภาพสไนมันชอบลงมาเล่นกลางอ่ะสไนมันประธานเจอ่ะลงมาเล่นกลางตลอดเลยด่านนี้นะทำไมเขาไม่เล่นด่านรถถังบ้างวะ เล่นด่านนี้วนอยู่แล้วแก๊สแล้วก็มาวนด่านนี้อีก
Fire in the hole!
ชอบทางไม่รู้
Down. Fire in the hole!
ทนายเกิดทนายเกิดทนายเกิดตายยังตายแล้ว
ติดตั้งระเบิดเวลาเรียบร้อยแล้ว
หน้าเกิดให้นะพี่
ดูให้
ไม่ออกว่ะ
ไม่มาแล้วบ้าง save แล้ว save ปืนแล้วมัน save ปืนแล้วตอนนี้ สภาพเวสต์แฮมโอ้โห ยิงเลสเตอร์ไป 4-1 ถล่มยิงนิวคาสเซิลไป4ลูก
ภารกิจลุล่วง ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
4-2 แต่มาเสมอกับ คริสตัลพาเลซ แต่คริสตัลพาเลซนี่ก็เพิ่งแพ้มา2นัดใช่ไหมล่ะมันก็น่าจะดีอยู่ละฟอร์มก็จะต้องขึ้นมาแล้ว มีสิทธิ์ซาฮา ยิงเนี่ยอ๋อโฟนาวนี่เล่นดีนะโฟนาวนี่ชอบยิงลิเวอร์พูลเหมือนกันของเลสแฮมอ่ะ
Man down. Man down.
ชอบกดลิเวอร์พูลโฟนาวเนี่ย ชอบจังเลยลิเวอร์พูลยิงลิเวอร์พูลชอบจังเลย
Fire in the hole! Fire in the hole!
ทีมของคุณพ่ายแพ้
กระทืบด้วยว่ะพี่
ปล่อยมันเถอะ
User disconnected from your channel.
นะมันหลายตาแล้ว
Fire in the hole!
วางยุดัน
Fire in the hole! Man down! Man down!
มันมาเป็นกลางอะไรอ่ะ เฮ้ย ทำไงเนี่ย หน้าคอมเยอะ
Fire in the hole!
คอมสั้นตัวหนึ่งตาย
Fire in the hole!
เหี้ย ดูไอ้ต้องกลโหดแล้วไอ้ต้องกลโหดกว่านี้ ถึงจะมันถึงจะเอาอยู่
Man down! Fire in the hole!
อยากเล่นสไนอะดิพี่
Fire in the hole!
ตาหน้าเดี๋ยวผมกลให้
คอมเข้าแล้ว วางเลย ไม่ท่อตาย
ติดตั้งระเบิดเวลาเรียบร้อยแล้ว
ก็
ภารกิจลุล่วง ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ขอบคุณครับพี่
กดแล้วขอบคุณครับขอบคุณคุณเกตนะส่งไอดีมาด้วยสวัสดีด้วย
Fire in the hole! Fire in the hole! Man down!
เอ้า เอาอะไรมาเดี๋ยวแล้วด้วยไอ้ต้องยัดนะเดี๋ยวมีทนายตัวนึง
Fire in the hole! Down. Fire in the hole!
เบิร์ด โดนผัดในท่อ มันวิ่งสไนแล้ว
Fire in the hole!
อยู่กลาง
กลางลงแล้วพี่กลาง
ติดตั้งระเบิดเวลาเรียบร้อยแล้ว ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
เดินคอมได้ปะไปคอมไปดีกว่า สไนมาเล่นกลางต้องเดินสไลด์หน้าคอมไปไว ยัดแมงเลยสไนเดินให้
Fire in the hole! Fire in the hole!
มันแฟดทิ้งนะแฟดทิ้ง
Enemy down.
อันหนึ่ง ไอ้ซาก ซากตายซากตายหมดเลย เอ้า
ติดตั้งระเบิดเวลาเรียบร้อยแล้ว
ซากกลางซาก ไม่ตาย
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ ผมจะขอหยุดพรุ่งนี้นะพรุ่งนี้ผมไม่มานะครับต้องแจ้งก่อนนะว่าผมไม่มาแล้วก็วันที่31นะพรุ่งนี้ไม่มาแล้วมาทีวันจันทร์
Fire in the hole!
พอวันจันทร์เสร็จก็มาทีนึงวันที่1เลยนะครับวันพุธเลยที่1นะ31หยุด
Enemy down. Fire in the hole!
ไปซ้าย ซ้ายตัวนึงซ้าย
ทีมของคุณพ่ายแพ้
บอลเดียวอ๋อไม่ได้เลยวะสับละ แต่งตัวอื่นเท่าไหร่แต่งตัวโนหมดตอนนี้แต่งโนหมดอยู่ฮะ
Fire in the hole! Fire in the hole! Enemy down. Fall back now!
มาไม่กี่ตัว
ซ้ายมีตัวเดียวพี่
โอ้รำคาญว่ะ
คนโง่ชีวิต
Double kill.
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
เลตเตอร์22ดูละ
Fire in the hole! There's danger ahead. Man down. Man down.
กลางขึ้นปะ
คำเตือน
Need cover fire.
โหบนว่ะ
ระเบิดเวลาถูกติดตั้งแล้ว
Fire in the hole!
จาม
อะไรวะเนี่ย โอ้ตายกูติดทุกตัวเลย
ภารกิจล้มเหลว
เลตเตอร์22อีกอะโอ้โห สภาพทำไมเหมือนเบสแฮมเลยวะ
Fire in the hole!
ปาระเบิดที่ลั่นเยอะที่เป็นบอลแตก กูกะแล้วไอ้ห่า แรงเล่นไม่ เป็น
There's danger ahead. Enemy down.
เฮ้ยหลังไม้ตายแล้ว หายนะช่วยนะ เฮ้ยเสียงมันในคอมเลย อ๋อไม่ใช่ กล่องขวาใช่ไหม
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
อ้าวล้ำหน้าสิวะ ล้ำหน้าล้ำหน้าเลสเตอร์2-1อยู่ มันล้ำหน้าเมื่อกี้อ่ะ
Fire in the hole! Enemy down. We need backup.
บอลจะขึ้นบอลจะขึ้นบอลจะขึ้นอีกแล้ว หลังตึกตัวนึง หลังที่วางกับหลังตึกหน้าไม้หลังตึกหน้าไม้ เพื่อนมาเร็วเพื่อนโอ้โหไปไหนกันวะเนี่ย เอ้ย ก็จะมา
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
มันแห่แน่ตอนนี้ นนได้0เสีย9ก็ยิงใครไม่ได้เลย3นัดแรกอะ
Fire in the hole! Danger ahead! Fire in the hole! Fire in the hole! Enemy down!
คอมน่าจะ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 คอม มีสองตัวมีสองตัว ดูขวาตัวนึงดูขวาตัวนึง ซ้ายอยู่ซ้ายอยู่ซ้าย เออ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
บนเถอะมาบนหน่อยเถอะ
Fire in the hole! Enemy down!
น่าจะกลางกับยูเยอะ
Fire in the hole! Cover me! ในมันเอาเรื่องชิบหายพี่
User joined your channel.
Fire in the hole! เดินไปหายอะ
ตัวไหนอะ
We need backup.
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ช่างมันเถอะมันโดนเราไปหลายแมปแล้ว
แม่ง